สวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะ Ford แต่ง by แอนขายนั่นเองค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้แอนพามาดูเอเวอเรสต์ในรุ่นของแพลตินัมนั่นเองค่ะพี่ๆค่ะความหรูหรามาแล้วนะคะ แล้วยัง wrap สีนะคะทำให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนั่นเอง ราคาตัวรถอยู่ที่โอ้โห ราคาดีมากๆ 2,279,000 บาทนั่นเองค่ะ ในคันนี้ในรุ่นของแพลตินัมนะคะหรูหรามากๆค่ะพี่ๆยังทำให้รถนะคะ ดูหรูหรามากขึ้น ด้วยการที่ลูกค้า wrap สีทั้งคัน แล้วก็แต่งทั้งคันนะคะทำให้ลูกค้า ขับรถแบบพรีเมียมขนาดนี้บอกเลยว่าต้องเป็นเจ้าของอะไรสักอย่างนะคะที่สามารถแต่งรถได้หล่อขนาดนี้อ่ะเรามาดูกันเลย แต่ว่าอาจจะเริ่มที่เครื่องยนต์ก่อนค่ะพี่ๆมา เดี๋ยวนะ ขอเปิดเครื่องยนต์ก่อนนะคะ สวยมากๆบอกเลยรอบคันนะคะแอนบอกได้เลยว่าพี่ๆต้องชอบแน่นอนนั่นเองนะคะ สั่งซื้อสั่งจองได้เลยนะจ๊ะกับเซลแอนนั่นเองจ้าอ่ะมาต่อกันเลยเครื่องยนต์ เมื่อกี้รีวิวไปแล้วหนึ่งคันนะ มาต่อคันนี้เลยบอกเลยว่าหอบนะคะ หอบมากๆเลยนะคะหม้อน้ำเริ่มเลยหม้อน้ำนะคะ อันนี้เช็คเองได้ที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ผู้หญิงพี่ผู้ชายเช็คเองเลยที่บ้าน จะมีแม็กและมินนะคะ คอยบอกตำแหน่งของหม้อน้ำอยู่นะ เป็นสีเขียวแบบนี้ ดูได้ง่ายดูได้ชัดเจนอันนี้ดูเบื้องต้นได้ก่อนนะ แล้วก็น้ำมันเบรกค่ะ เป็นน้ำมันเบรกไฟฟ้าด้วยนะ แล้วก็มีตัวจับนะคะล้อทั้ง4ล้อเลยนะคะ มีเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์นะคะ จับล้อด้านทั้ง4ล้อให้เราด้วยนะ แล้วก็เติมอันนี้เติมอันนี้ <laughs> เติมปัดน้ำฝนน้ำยาปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็กรองค่ะกรองอากาศนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้ช่วยในการกรองอากาศได้ดีมากๆนั่นเองค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะ นี่ลึกมากๆ แล้วช่องกว้างมากๆเมื่อวันนั้นวางมือถือไว้มือถือเกือบหล่นเข้าไปด้านในนะ เป็นไปได้ก็ซื้อที่กันหนูนะมากันไว้หน่อยนั่นเองนะคะ กันเขาเข้าไปนะถ้าเขาเข้าไปแล้วออกไม่ได้นะพี่ๆต้องรื้อเลยนะ แล้วก็มาต่อกันเลย พัดลมเป็นพัดลมไฟฟ้านะตัวนี้พัดลมไฟฟ้าแยกส่วนกับเครื่องยนต์ค่ะช่วยให้เครื่องยนต์กับพัดลมเนี่ยไม่สะดุดไม่ดึงกัน เวลาเราขับรถเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่า ถ้าเราใช้พัดลมเนี่ย มันจะมีความรู้สึกว่าเหมือนรถมันคอยดึงกันอยู่ตลอดเวลาเวลาเครื่องยนต์มาทำงานเวลาพัดลมมาทำงานแต่อันนี้คือแยกส่วนกันไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะพัดลมก็ทำ พัดลมมีหน้าที่ทำช่วยในเรื่องระบายของความร้อนก็ทำไปเครื่องยนต์มีส่วนในการใช้กำลังก็ใช้ไปนั่นเองนะคะนี่แล้วก็กระจังหน้าทำให้ระบายความร้อนด้านหน้าได้ดีมากๆแล้วตรงส่วนเนี้ยมีช่องว่างนะคะช่วยในเรื่องของการ save ตัวเครื่อง save หน้าจอ Ford Pass เรานั่นเองค่ะแล้วตัวเครื่องบอกเลยว่าเครื่องใหญ่มากเครื่อง 3,000 ค่ะพี่250 แรงม้า600 แรงบิดเลยทีเดียวแล้วก็มีฝาครอบเครื่องนะคะช่วย save ช่วยซับเสียงซับเครื่องยนต์กันสั่นนะคะซับได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ท่อก็ปีท่ออินเตอร์นะใหญ่ๆแบบนี้เหนียวนะแน่นๆแบบนี้ นะก็ช่วยในเรื่องของเครื่องยนต์นะคะได้ดีมากๆ แล้วก็แบตเตอรี่ค่ะ แบตเตอรี่เป็นของ AGM เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ 12 โวลต์ 80 แอมป์ 140 RC นั่นเอง แบตเตอรี่เป็นแบบเจลนะคะพี่ๆ ช่วยในเรื่องของการ ป้องกันนะคะ การรั่วซึมรั่วไหลนะคะ มันจะไม่รั่วไหลง่ายนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นแบตเตอรี่แบบเดิมๆอ่ะ รับรองมีการรั่วซึมแน่นอน เราก็จะเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมด้านข้างเหมือนมันมีสนิมมาสมัยก่อนเนาะ มีสนิมอยู่ด้านข้างของแบตเตอรี่ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่คราวนี้ตัวนี้มันเป็นแบตเตอรี่เจลแล้วนะคะ ช่วยในเรื่อง ไม่ให้มันเกิดการรั่วซึมได้นั่นเองอ่ะกล่องฟิวส์ค่ะ กล่องฟิวส์นะคะ เป็นระบบไฟทั้งหมดในตัวรถของ Ford Everest นั่นเองนะคะ เช็คระบบไฟได้ทั้งหมดเลยในกล่องฟิวส์ตัวนี้นะ คือดีมากๆเลยทีเดียวค่ะพี่ๆ หาจุดบอดจุดเสียของระบบไฟได้ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ท่อนี่ท่อแอร์นะคะ ท่อแอร์ไม่พลาดเครื่องยนต์ไม่พลาดตัวส่วนใดในเครื่องยนต์เลยนะคะ ช่วยให้แอร์ของ Ford นะคะ ค่อนข้างที่จะเย็นมากๆเลยทีเดียว อันนี้คือระบบทั้งหมดนะคะที่ คร่าวๆที่เราสามารถดูเองได้ที่บ้านนะคะ สามารถดูความพร่องนะคะดูต่างๆ ได้เองโดยที่ยังไม่ถึงมือช่าง เราก็สามารถดูเองได้นั่นเองอ่ะยันปิดฝากระโปรงก่อน นะ คันนี้นะแพลตินัมนะพี่ๆ ต้องจองรถนะจ๊ะเข้าระบบ Ford นะ จองรถเข้าระบบ Ford ไม่ได้จองเข้าโชว์รูมนะ ต้องจองนะคะผ่านระบบอีคอมเมิร์ซนะคะ 10,000 บาทนะ ในการจองรถเข้าใหม่นะ แล้วก็ต้องรอคิวค่ะพี่ๆ จองแล้วไม่ได้รถเลยนะ ต้องรอคิวนั่นเองค่ะอ่ะ มาดูกันหน่อยว่าคันนี้ลูกค้าแต่งอะไรเพิ่มเติมเข้ามา เริ่มเลยกระจังหน้าแรนดอนค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะ มีดีไซน์นะคะ สีดำ เป็นสีดำเงานั่นเองนะคะ มีไฟ LED นะคะ 3 จุดด้วย แล้วก็เล่นดีไซน์ของสีนะคะ สีแดง สีน้ำเงินนะคะ FORD นะคะ ครบเลย แล้วก็มีช่องระบายนะคะ ช่องระบายความร้อนของตัวเครื่องได้ดีด้วยนะคะ built-in พร้อม กล้องนะ 360 องศาเลยทีเดียว ด้านข้างก็จะเป็นไฟ LED ค่ะ สวยๆเลย เหมือนไฟคาเยนนะ สวยๆค่ะพี่ๆ เปิดไฟปุ๊บไฟสวยเลยนะคะ ถัดมาด้านข้างค่ะ ไฟ C-cam นะคะ ปรับไฟสูงต่ำเองอัตโนมัตินะคะ เป็นไฟ Matrix LED ปรับไฟสูงต่ำเองเลย ระดับของไฟค่ะพี่ๆ มันจะเป็นตัว C ค่ะ เวลาเราวิ่งทางไกลในที่มืดนะคะ ไฟจะออกอย่างนี้ เป็นตัว V นะ ไม่ใช่ตัว U นะ ไฟจะเป็นตัว V ถ้าสมมุติเปิดไฟสูงอย่างนี้ มีรถสวนมา ไฟนี้จะปรับลงแบบนี้เลย ไฟนี้ยังอยู่นะ แต่ถ้ามีรถสวนมาอยู่อย่างนี้เลย พอรถไปแล้วจะกลับมาอยู่เหมือนเดิม เขาปรับไฟสูงต่ำเองอัตโนมัติเลย คือดีมากๆ แล้วก็มีตัวไฟด้านในช่วยในเรื่องของเวลาอยู่ในมุมมืดนะคะ มีไฟเล็กๆอยู่ด้านในนะคะ ช่วยในเรื่องของแสงสว่างได้มากขึ้นนั่นเองนะ ถัดมาด้านล่างค่ะ ชุดแต่งนะคะ เป็นชุดแต่ง Victor นะคะ wrap สีรอบคันไม่พอ wrap ชุดแต่ง Victor ด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ built-in พร้อมไฟตัดหมอกให้เรียบร้อย คลิปด้านข้างของไฟตัดหมอกเป็นสีโครเมียมค่ะ แล้วก็ built-in พร้อมเซ็นเซอร์นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ เซ็นเซอร์นะ แล้วก็ถัดมาตรงกลางตรงป้ายทะเบียนค่ะพี่ๆจะมีกล้องนะคะ จับระยะรถด้านหน้านั่นเองนะคะ ระบบเบรกเขาเรียกอะไร เบรกช่วยเบรกฉุกเฉินหรือช่วยเบรกรถเรานะคะ เวลาที่เราไปในสถานที่อย่างเช่น ขึ้นเหนือ หมอกหนา หรือไปใต้ฝนตก ตัวนี้ช่วยเบรกเองเลยอัตโนมัติเลยค่ะพี่ๆ ซึ่งดีมากๆเลยทีเดียว สมมุติว่าเราขับกลางคืนเนี่ยหมอกหนามากๆ เรามองไม่เห็นอยู่แล้ว แต่เราวิ่งด้วยความเร็ว สมมุติว่ามีอะไรวิ่งผ่านตัดผ่านเขาจะเบรกเองอัตโนมัติเลยค่ะพี่ ตัวนี้ดีมากๆ ต้องมีไว้แล้วนะคะในแพลตินัมนะรุ่นนี้แต่มีตั้งแต่รุ่นสปอร์ตนะ มีตั้งแต่รุ่นสปอร์ตที่บวกแพ็กเกจเข้ามาจะมีระบบนี้ช่วยเข้ามา สุดยอดเลยทีเดียว มาต่อกันเลยนะ wrap สีรอบคันนะคะ เป็นสีแดงด้านแล้วกันเองขอบอกว่า <laughs> เป็นสีแดงด้าน <laughs> เรียก red อะไร red red อ่ะรู้ว่า red อ่ะ <laughs> มาต่อด้านข้างกันหน่อย ด้านข้างฝั่งไหนอะฝั่งนี้ไหมฝั่งนี้ดีกว่าอ่ะฝั่งนี้นะสวยๆนะ ซุ้มล้อค่ะพี่ๆ ซุ้มล้อซ้ายอยู่ที่ 3 นิ้วนะคะ เป็นสีดำด้านนั่นเองค่ะ เราจะเลือกเป็นสีดำเงาหรือสีดำด้านก็ได้ ส่วนซีรีส์ยางค่ะ ซีรีส์ยาง 275/55 R20 นั่นเองนะคะ ยางก็เป็นแบบยาง all terrain นะคะ เป็นยางแบบวิ่งในทางเรียบ แล้วก็ ยางมันจะไม่เสียงดัง มันเงียบนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการที่ลูกค้าชอบแนวนี้มากกว่า ไม่ชอบให้รถมีความที่มีเสียงดังนั่นเองนะคะ เราจะใส่ยางแบบไหนก็ได้นะคะ ถ้า MT mud terrain ก็จะเป็นยางแบบลุยนั่นเองนะคะ ก็จะมีเสียงหน่อยเวลาวิ่ง แต่ก็ไม่ได้ดังจนน่าเกลียดนะคะ แล้วก็แม็กขอบ 20 นะคะ ตัวนี้น่าจะออฟเซ็ตประมาณ 18 นะ เนี่ยลายก้านวายแบบนี้สวยๆสีดำเงา บอกเลยว่าแจ่มมากๆ สีรถนี้ก็ว่าเด่นแล้วนะล้อแม็กเด่นกว่าอีกนะ แล้วก็ขีบด้านข้างแก้มข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงานะ มีคำว่า V6 เพราะว่าเครื่องนี้เป็นเครื่อง 3,000 นั่นเองนะ แต่เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะ เครื่อง 3,000 เทอร์โบเดี่ยว เพราะว่าแรงม้าเยอะมากๆ ใส่ 2 ลูกไม่ได้ ต้องใส่ลูกเดียวพอนะคะ แล้วด้านข้างก็จะมีช่องระบายอากาศนะคะ กระจกข้างนะคะเป็นสีดำ มีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน กล้อง 360 องศานั่นเอง แล้วก็มีตัวจับ ระยะรถด้านข้างจะมีไฟสีส้มขึ้น เวลาเราวิ่ง คือเวลาเราขับรถอะพี่ๆ ถึงรถเราจะใหญ่แค่ไหน สูงแค่ไหน กระจกใหญ่แค่ไหน มันมีมุมจุดบอดอยู่แล้ว ป้องกันไว้ดีที่สุด มีตัวนี้ช่วย save เราได้ดีมากๆ ด้านข้างค่ะ นี่ ตัวฟอนต์นะคะ เป็นคำว่าแพลตินัมบันไดข้างบอกเลยทำความสะอาดง่ายมากๆ นั่นเองค่ะ ต่อเลยมือจับค่ะเป็นสีดำนะ ราวหลังคาเป็นแบบยกสูงนะ ยกสูงแบบนี้ก็สามารถใส่พวกตะแกรง ขนสัมภาระใส่เต็นท์ โอ้ใส่ได้หมดเลยหมดเลยเอาหมดเลย <laughs> เจาะอีสานเหรอเด้อบัดที่นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> ซุ้มล้อด้านท้ายล้อแม็กแบบนี้นะคะ ล้อแม็กแบบนี้สวยๆเลยนะคะจะไปอีสานแล้วนะคะแรปครึ่งคันค่ะพี่ๆเป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะและเป็นดำด้านหรือดำเงาก็ได้นะแล้วแต่เราเลือกได้เลยสปอยเลอร์นะจ๊ะมีมาอยู่แล้วกับตัวรถจ้าแบบนี้เลยนะคะแต่ลูกค้าแรปนะคะเป็นสีดำด้านแล้วก็มีไฟเบรกนะคะดวงที่3ด้วยนั่นเองนะคะ ก็ ไฟเบรกดวงที่3ดีนะเวลาวิ่งกลางคืนอ่ะเวลาลงเนินขึ้นเขาอ่ะตัวนี้ช่วยได้ดีเลยนะคนมองมาไกลๆบางทีไม่เห็นนะบางทีรถเราเป็นสีดำยิ่งดำด้านยิ่งมองไม่เห็นเลยมีไฟเบรกดวงที่3นี่ช่วย save นะคะความปลอดภัยให้กับลูกค้าได้มากด้วย ปัดน้ำฝน ปัดน้ำฝนด้านหลังนะ โลโก้นะคะน่ารักแบบนี้นะโลโก้ฟอร์ดนะตัวฟอนต์ค่ะด้านท้ายเป็นคำว่าแพลตินัมกล้อง360องศา กล้อง300นะแล้วก็ไฟนะคะ ไฟเต็มระบบเลยเป็นไฟ LED นะคะไฟเต็มระบบแบบนี้ได้เห็นได้เด่นและชัดเจนมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3แล้วตัวนี้มาคู่กันโหบอกเลยว่าปลอดภัยไม่มีใคร มีคนเห็นแน่นอนอะไฟท้ายเราอะเห็นแน่นอนนะคะ มาต่อนะคะ กันชนท้ายวิกเตอร์นะคะท่อแต่งเป็นท่อสี่เหลี่ยมนะทำเป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะทำเป็นสีดำด้านสีโครเมียมสีดำเงาก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่ลูกค้านะคะชอบแบบไหนก็ สั่งงานตามนั้นได้เลย นี่มาดูฝาท้ายไฟฟ้านะคะภายในนะคะบอกเลยว่าใหญ่แล้วก็กว้างมากๆเบาะแถวที่2เบาะแถวที่3พับเรียบได้เลยนะคะสามารถไปกางเต็นท์นอนในรถได้เลยกางเต็นท์ครอบตัวรถได้เลยนะแล้วเบาะแถวที่3เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะภายในเป็นสีดำทั้งหมดเลย อันนี้คือภายในทั้งหมดค่ะพี่ๆหรูหรามากๆนะคะเวลาเราปิดฝาท้ายก็ปิดตรงนี้ได้เลยนะกดปิดได้เลยจ้า นี่พรีเมียมไหมนี่มีคำว่าเอเวอเรสต์ด้วย นะ พรีเมียมมากๆเลยนะโอ้นี่เห็นไหมไฟท้าย เต็มระบบแบบนี้เห็นเด่นชัดเจนอยู่แล้วพี่ความปลอดภัยบอกเลยว่าครบถ้วนไหนจะความหรูหราอีกนะคะ มาต่อกันหน่อยภายใน เอา ผู้โดยสารไหม โอเค ตากล้องเราเต็มที่มากๆเลยนะคะในการถ่ายให้นะคะ นี่ ปุ่มอะไรนะความเย็นนะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องระบายนะคะมีปุ่มนะคะปรับความเย็นได้นะคะตรงเบาะนั่งนั่นเองนะคะปรับได้ด้วยนะพรีเมียมมากๆพี่ๆนะคะเบาะหนังเดินได้ด้วยสีเทาค่ะภายในหรูหรานะสีดำทั้งหมดเลยทีเดียวมีช่องแอร์นะคะ มีช่องแอร์ด้านหน้าด้านบนนะคะมีหมดเลยนะคะโหมดนะคะในการปรับนะคะมีไฟ12โวลต์นั่นเองค่ะครบถ้วนทุกอย่าง โหอย่างกับรถไอเนี่ย รถตู้ใหญ่ๆอ่ะ เรียกรถอะไรอะ รถ VIP อะนะ อ่ะเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าด้วยนะคะ นี่เห็นปะตัวระบายเนี่ย นี่ปรับระบายเบาะปรับระบายได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ภายในคอนโซลภายในหรูหรามากๆนะ ภายในนะ มีสลูปด้วยนะ มีสลูปสามารถปรับได้นะ เราเปิดกระจกได้ เปิดผ้าม่านได้นั่นเองนะคะ สามารถปรับได้เลยนะ เปิดง่ายมากๆ ใช้งานง่ายเดี๋ยว แนะนำวันรับรถเลยค่ะพี่ๆนะ จองเข้ามาเลยนะจ๊ะแพลตินัมนะ จองผ่านระบบ Ford นะคะ อ่ะต่อเลยข้างในหน้าจอค่ะ หน้าจอหน่อย หน้าจอ 12 นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะ มีที่ชาร์จ Wireless Charge นะ เกียร์ไฟฟ้า 10 เกียร์เลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เบรกไฟฟ้าระบบขับ 2 ขับ 4 พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ บอกเลยขับนุ่มมากๆ พี่ผู้หญิงพี่ผู้ชายขับได้หมดเลย มือเดียวก็ขับได้นะ มีโหมดนะคะโทรฉุกเฉินนะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะลดเครื่องเสียง เปิดเครื่องเสียงบอกเลยเครื่องเสียงลืมบอกเลย B&O นะคะ เครื่องเสียงบอกเลยว่าฉ่ำมากๆนะคะ ระบบเครื่องเสียงนี่บอกเลยว่าเหมือนติดเครื่องเสียงมากับตัวรถ เครื่องเสียงที่เขาชอบไปติดกันอะแบบนั้นเลยนะคะ หน้าจอเหมือนมัวๆเนาะเหมือนไม่ได้เช็ดหน้าจอปะ push start ไฟออโต้นั่นเองนะคะ
มันไม่เข้ามาเอาแล้วใช่ไหม
อ่ะ สวยๆเลยนะคะ นี่แบบนี้เลยแพลตินัมค่ะพี่ๆ ใครอยากได้นะแพลตินัมนะ ติดต่อแอนเข้ามาเลย 098-982-5166 มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารให้ถึงบ้านไฟแนนซ์ผ่านให้เป็นคนขับรถไปส่งเองเลยนะคะพี่ๆ คันนี้บอกเลยว่าหล่อมากๆ ใครอยากได้ติดต่อเข้ามาเลย คลิปนี้ฝากพี่ๆ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube ของแอนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ